เฮ้ยไก่เน็ตไก่เน็ต เฮ้ยเฮ้ยเร็ว
ไปครับสองขา
ไหว
ยังมีงอนด้วยนะครับ มีงอนด้วยนะ
เฮ้ย
วันพี่ดีมาก อยากกินอะไรอย่าง
เฮ้ยติดบัก
ปิดไปแล้ว
ยกไปไหนวะกูวะ
จัดงานแล้วจัดงานแล้ว
เงินเมื่อวานอีกนะ
มา เฮ้ย
ทีนี้ไปหน่อยเฮ้ยลุงเนี่ย
8,200เหลือเท่าไหร่
เหลือ6,600ครับ
6,600 6,600ก็จะมี 6,600
เจ๊เข้ามา
เกือบแล้วล้างเท้าใต้
ราชเมื่อวานครับ แล้วก็หนึ่ง
ยักษ์เตะ
3 4
ตายักษ์เตะเหลี่ยม600นั่นใช่ไหม
ครับ แล้วก็มีหนึ่งเตะครับเมื่อวาน
โอ้ยเสียดาย
หลักๆก็จะเป็น
โอ้โหลุงโน่เราได้เตะไหม
เพชรมรกต27พฤษภาคม
โอ้ยหัวระเบิด4 3
โอ้ยแต่ก่อนเลยลูกนี้ ต้องลงมันต้องลงนี่เลยเนี่ย
เออ พี่มันก็ดีกว่าให้ผมยืน ผมหายใจก็แทบไม่ทันอยู่แล้ว ไม่อยากสิบอกใครเลยว่าเมื่อยหักหายใจกับท่าน
มันไม่รู้ว่าจะดันเข้าตัวหรือเปล่า
เมื่อย
เดี๋ยวมา
โอ้ยเหี้ยใต้สุดเลยลูกนี่
กูรู้ว่าจะบอลหน่อยหาเอ้ย
สุด
ไปลูกนี่ไหม
เฮ้ยไปเมื่อเขาไปเบิ่งฟาดเก่าไว้นั่นน่ะ ไอ้หุ่นเน็ตฟลิกมันเขาแล้ว เบิ่งในเน็ตฟลิกก็ได้
ลูกหัวมันเอาหัวหยองหมูมาน่ะ
สวยสวย
ส่วนเราล่ะ
สร้าง
ตากับใคร อ๋อปองสอง สู้ได้อยู่
3-2ใช่ไหม3-3ไหม
นี่ไปลงสองครั้ง
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้ยบอล
อุดรกิโลโอ้ มุกดาหารไปทางไหนวะ หนึ่งมุกดาหารไปทาง
เร็วเตะเร็วเร็ว
โอ้โทษครับ
มุกดาหารไป
ไม่เนี่ย ไม่ข้าม
วันนี้มันก็สิเข้าตรง
สี่เท่าครับ
สามคนเป็นหลายฟาวลงคลิป
ได้ยินเสียงคนตัวอ้วนเดิน ได้หรือเปล่า
ไอ้โน่ไปเก็บลูกแข็ง
มีลบของไอ้โคตรหลายตะกี้ลบลบลบหมดเลย
เจ๊ส่งรูปได้ไหม
แต่จังทุกมือนี่ถ้ามันขึ้นบ่เขาก็ฮู้แล้วว่าคลิปใดเขามีปัญหาเขาก็ลบแค่คลิปนั้นว่า เพราะว่าเขาฮู้แล้วคลิปเขามันเขียวมาตลอด
ตอนนี้เขาหลับไปแล้ว วันนี้แกมาถามตั้งแต่ตอนหลับ